คุณผู้ชมครับยางพาราถือเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เป็นที่นิยมปลูกกันมากในพื้นที่ภาคใต้เพราะฉะนั้นการเพิ่มมูลค่ายางพาราก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายสำคัญที่การยางแห่งประเทศไทยพยายามเข้าไปดำเนินการนะครับโดยเฉพาะการนำนวัตกรรมและก็เทคโนโลยีใหม่ๆเข้าไปช่วยส่งเสริมกลุ่ม Startup ด้านยางพาราติดตามจากรายงานของคุณเพลินพิชชูเสนครับ
ผลิตภัณฑ์หลากหลายรูปแบบที่เห็นอยู่นี้คือสินค้าต้นแบบที่ผลิตขึ้นโดยใช้วัสดุจากยางพาราเป็นส่วนประกอบหลัก เป็นผลงานการคิดและออกแบบของบรรดาผู้ประกอบธุรกิจยางรุ่นใหม่ ซึ่งมีทั้งเกษตรกรจากสถาบันชาวสวนยาง และผู้ประกอบกิจการยาง ที่ต้องการก้าวไปสู่การเป็น Startup ด้านยางพารา จัดขึ้นภายใต้โครงการ Natural Rubber Startup โดยมีการยางแห่งประเทศไทยภาคใต้ตอนล่างทำหน้าที่สนับสนุนเงินทุน มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทำหน้าที่ดูแลด้านองค์ความรู้เน้นนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมการวิจัยด้านยางพารามาใช้ต่อยอด เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับยางพารา อันจะเป็นประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ค่ะ
ในปีนี้เรามีการตั้งกองทุนไว้กองหนึ่งสำหรับ สนับสนุนผู้ประกอบการถ้าเรามองว่าธุรกิจนั้นเนี่ยมีความสามารถหรือว่ามีความเป็นไปได้ทางการตลาดนะครับเราก็จะเรามี seed money ไว้ให้ประกอบต่อยอด ซึ่งอันนี้เป็นการต่อยอดเติมจุดอ่อนในส่วนของความที่ผู้ประกอบการอาจจะขาดโอกาสในการเข้าถึงแหล่งทุนครับ
ในปีนี้โครงการ Natural Rubber Startup ยังเป็นเวทีให้ผู้ประกอบกิจการยางและเกษตรกร ได้สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์จากยางพาราที่แปลกใหม่มากขึ้น อาทิ ผลิตภัณฑ์เอาใจคนรักแมว ที่นำขี้เลื่อยยางพารามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ทรายแมว และผลิตภัณฑ์ที่ลับเล็บแมว ผลิตภัณฑ์จากวัสดุสารยางธรรมชาติเทอร์โมพลาสติก ที่นำไปผลิตเป็นกระเป๋าหลากสไตล์ รองเท้าและเก้าอี้หวายรวมถึงผลิตภัณฑ์รองเท้าโคจากยางพาราที่สร้างสรรค์ขึ้นเพื่อตอบโจทย์ด้านสุขภาพของโคนม ที่มีปัญหาอาการเจ็บกีบเท้า จนทำให้อัตราน้ำนมวัวลดลงถึงร้อยละหกสิบห้า ซึ่งปีนี้รองเท้าโคจากยางพารายังได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันในประเภทพัฒนาผลิตภัณฑ์ยางพาราที่อยู่ในตลาดเพื่อเข้าสู่ตลาดต่างประเทศด้วยค่ะ
เนี่ยรองเท้าโคเนี่ยนะครับมันต้องใช้นะยิ่งยิ่งเป็นโคนมอะนะครับเพราะว่ายืนอยู่แต่ ในคอกอะนะครับเท้าทำให้เท้ามันเสียนะครับเราต้องตัดหรือว่าต้องแต่งอยู่ตลอด ถ้าใส่รองเท้าตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันจะอยู่ได้ตลอดครับนะบริษัทบริษัทหนึ่งอะกำลังประสานมาเพื่อจะเอาไปใช้นะครับเพราะว่าบริษัทถ้าเป็นบริษัทนี้ก็สามารถส่งได้ทั่วโลกเลย
ผลิตภัณฑ์นี้นะครับก็เรียกว่าตัว ยางยางพาราเทอร์โมพลาสติกนะครับหรือว่าหวายยางพาราเทอร์โมพลาสติกครับก็คือเป็นหวายเทียมรูปแบบหนึ่งนะครับที่ใช้ตัวยางพารานะครับเข้ามาปรับปรุงคุณสมบัติให้เส้นมันเนี่ย สามารถที่จะมีความยืดหยุ่นหรือว่าสามารถที่จะตอบโจทย์งานเฟอร์นิเจอร์หรืองานจักสานได้ครับใบนี้นะครับก็ใช้น้ำหวายอยู่ประมาณครึ่งกิโลครับก็ได้ประมาณสองใบนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นใบเล็กก็ได้สาม สามถึงสี่ใบครับจริงๆต้นทุนวัสดุไม่แพงเลยครับครับคุณค่าก็อาจจะอยู่ที่การออกแบบหรืออะไรต่างๆ
ในอนาคตการยางแห่งประเทศไทยยังวางเป้าหมายยกระดับรายได้ให้กับเกษตรกรชาวสวนยางพาราในภาคอื่นๆของประเทศไทย โดยใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีเข้าไปขับเคลื่อน เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับยางพารา สร้างชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของเกษตรกรไทย เพลินพิศชูเสน สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน